หก ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรปรวนแห่งธรรมส่วนปัจจุบัน เป็นอุทยัพพยญาณ สรุป อุทยัพพยญาณ คือญาณที่เห็นความเกิดดับของธรรมในปัจจุบันขณะ เป็นปัญญาที่เข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง เนื้อหา อุทยัพพยญาณ คือญาณที่เกิดขึ้นจากการเจริญวิปัสสนา เป็นญาณที่พิจารณาเห็นความเกิดดับ หรืออุทยบวพยะ ของนามรูปหรือขันธ์ห้า ในปัจจุบันขณะ หรือปัจจุบันอารมณ์อย่างชัดเจน ญาณนี้เป็นญาณที่สำคัญในวิปัสสนาญาณทั้งเก้า เพราะเป็นญาณที่ทำให้ผู้ปฏิบัติเห็นความเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความทนอยู่ไม่ได้ และอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนของสรรพสิ่ง เมื่อเห็นเช่นนี้ จิตก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดปัญญาและความสงบ ภาคทฤษฎี อนิจจัง ความไม่เที่ยง เป็นลักษณะที่แสดงว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่คงที่ ทุกขัง ความเป็นทุกข์ เป็นลักษณะที่แสดงว่าทุกสิ่งล้วนมีความบีบคั้น ไม่สามารถคงอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป อนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน เป็นลักษณะที่แสดงว่าทุกสิ่งไม่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงการรวมตัวของปัจจัยต่างๆภาคปฏิบัติ กำหนดรู้กายและใจ เริ่มจากการมีสติรู้ตัวในปัจจุบันขณะ กำหนดรู้ความรู้สึกทางกาย เช่น ลมหายใจ การเคลื่อนไหว หรือความรู้สึกทางใจ เช่น ความคิด อารมณ์ เมื่อมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะแล้ว ให้พิจารณาความเกิดดับของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น เช่น ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วหายไป เห็นความไม่เที่ยง เมื่อพิจารณาบ่อยๆ จะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่คงที่ ปล่อยวาง เมื่อเห็นความไม่เที่ยงแล้ว จิตก็จะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดความสงบ ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรปรวนเห็นธรรมส่วนปัจจุบัน เป็นอุทยัพพยญาณ อธิบาย การที่เรามีสติรับรู้และเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือสภาวะทางกาย เป็นการแสดงให้เห็นถึงอุทยัพพยญาณ ซึ่งเป็นปัญญาที่นำไปสู่ความเข้าใจในความเป็นจริงของโลก